สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
กล้องนี่น่ะ
คนบ้าเห็ดนะคะเนาะนี่ เสือตะพังได้อะไรเสื่อมติดมัดได้ดินะ
ว่า สบายเนาะบรรยากาศมีใจที่วัดเนาะ
ว่า เทียบมันบอกกับเทอยู่ อ๋อทีนี้แล้วผม
อ่าก็แล้วก็ตัวที่อยากจะเอาเรื่องที่
จุดจุดไปอยู่กันกันรู้
อันนี้เราก็บอกก็
มานี่ก็ชัดเนาะว่าติดมัดไป
อือหือ ก็ลุงสาดกับเจลีช่วยกันเนาะ
โง่มันนู่น
ขนของตัวไม่ทันตะเมอ
มันรันมันนอกไปเลย
โอ้ มารูปเป็นเบื้องจะรูปไหนอ่ะ อย่าได้ส่งคนเสีย
เราเลยตัวนี้นู่นนี่เลยเลยบิ
เออ ใจยังที่นี่อะไรที่โมนี่เลย
ไปลีตู้หัวดึงเอากล้องแล้วแจกี้ก็เบิ้ลกี่ เอากล้องเดมุมกี่วะ
บางทีก็เรื่องแล้วหมดแล้วจบ
เออ
จ้าผมไม่เอาใจ
เออกล้องแล้วแจกี้น่ะ
เออหลักมูลยาวะจะรู้นะ เรา ลงรอด
ไม่รอดให้สักอุยสัตว์ดีโอเค
เราก็ไปพวกไปด้วยรอดเลย
ไปบอกต้อย
ต่อยงากในลาต่อยในโพ้นในลา
รอใน รอก่อนเชียวเนี่ย
เออล่ะ
ก่อน
บนตาก็ไปหาพวกลุงใหญ่
ก่อน อะไรrồi
ฮะ
ไปรอดกันนะ
ช่วง
ไม่
อ่าบริเวณที่มันที่เชียว
บัก บักต้อยก็ยิงพูดนะ
เออเราบน อีรอก่อนเชียวว่าเรา
เราช่วง
น้อง เลยlàเราหาจะลงเลยว่ะ
เออ
เราตั้งเราจะเอาที่แก
เออ เวลาฟักเที่ยวมันเพิ่มกัน
ไม่เชื่อเลย
เท่าเรื่องเยอะแบบ
có một khay
เออ
nên là
เที่ยวจะสอบใคร นะ
chiếu là sẽ bu lòng thì phải một chiếu của phải ở ta chứ của phải rồi mình mới cho cái chứ của phải
โอ้สนองในบึ้งมันนะเลยไปบึ้งบาล
วาง
cái nó mà tạm tạm và
ไม่ใช่เจ้าน่ะหนัวตาทนายหลานเปงให้ตาดงเลยเจิงตะนูล
mà
ตากในหัวเจิงเมื่อสี่ปีที่แล้วเส้นละพันสาม นายนายตากตะนู
mà ra là tạc cưới cái là tạc tao là tạcตัวนี้ละ
ลเลย ตากด้วยการมันก็แล้วแต่เกรดเริ่มต้นที่สามร้อยหกสิบ
ทำได้ไหม
เออล่ะ
เราเส้นนะ
อืม
นี่นุ
เออแค่ไม่พื้นบ้านก็สองร้อยหกสิบ ต่อเส้น ถ้าหน้าก็อัพอีกอันนี้ไปแล้วเกรด
โอ้
แกไปตะดงเลยสอีตากสนายอันเพลงอีตะนูลไฮโลด ตากสนายบัวเจิงตะดงเพราะ เมื่อสี่ปีที่แล้วเส้นละพันสาม
จะได้ก็น่าจะสองพันกว่ายังนะ
เออ
ตาโจรขนาด
อาจารย์ตาก
ต่อยนุ
เออ
จะเปิดมืออ่านลิฟเลยแล้วแต่กับเมียได้
ต่อตัวนี้เลย
ทันหัวจนตื้อไปอี
นุเรียทำไง
โก้ไปเจอเอิร์ธ
อ่า
นุ
ว่าคุณดูมาเลยตามว่า ตัวคุณไปเลย พอเสียก็ไปนี่เลยนะมาทุลอยทุลอยสมองเด้อเสียก็พูดก็พูดก็ว่าจะมาเปิด บาทมีสมองกัน
เสียเลย
quay hú một quay
โอ้ว่าขนาดบาท
ไป อาทิไปอะไรก็อมุ สมองkita ni
มันเรียบที่ไหน
บาดเมรามีบาเสียตัวก็อัลลอฮ์น่ะไป
อาบินเด็กกี่จะไหน
เขาไปเจอไป
ที่ไหนเออ
นายไม่ปืนเล็กในเป็ดเป็ดแน่
โอ้คือไว้นะ โอ้มีปากเราเลย เห็นมือ
Không biết là
ฮะ ไอ้มาดังนี้นี่นอนเจ้าอันทุกอย่าง
แล้วปัดตัวไหม
ผม ตัวนี้ ตามมันตักเจอคนที่นี่
ไม่ไปรถเนี่ยสร้างเรื่องมัน
เราแรงเราเลยคิดเลย
ไอ้แน่บอกเจ้าจริงๆ ไอ้ที่ไหน กินกับยุ่ง
ไม่ไม่ไม่มุดนะ
นี่มันมันเรื่อง
รถเคนเลย
อะไรนะ
มามาไปไปมามาอมไปอันตามเฮีย
โอ้กูบ้าพิจารณาเด้อ โอ้ยังมีขนาดปา อ่าก็ รับเงียนจะเหมาะมันนะเดี๋ยว
มันก็
ตัวไหนต่อไหมฮะ
อืมต่อเอ็น
gì
ก็เลยเห็นละต่อแมท
ต่อไปตัวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อเดี๋ยว
เออก็เอ๊ะดิ เดี๋ยวนาปสิอัน ก็อีกก่อนเธอกับมึงเดี๋ยว ตาดอยลีบิเก
ก็อีจนลุกลึกแต่ว่า จะนอนให้ ได้หรือเปล่าก็ทำคนเดียว คนคนละมาละบนาเบ บักตัวไปไม่รู้ได้แล้ว
ฮะก็นักตั้งกติกเหรอ ไหน งัดก็ไปมอง
คน
เดี๋ยวตั้งโห
เออว่า
เอาเด้อเครื่องดื่มเด้อ
ที่ไอ้ผู้บ้า
ซื้อเครื่องดื่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มีกระโตะ
จนเราทานนะประดาเรื่องเขาเขาได้เจอสอบแล้วจ้าไปดูกัน
มันมา
แล้ว
ไปดูนะเมื่อ
เฮลี่อันไหนโคกไว้อันโคกอ่ะ เอาเฮ้ยแบ่งไว้ เฮ้ย โอเฮลี่ได้
เออเราอยู่ ดูไป
ก็ ให้ดิน้ำแข็งดูว่า
เอ้พี่แบบเลือกเรา
โอ้
Kita bilang dulu.
ตายห้าใส่ ป้าง่ายเยอะที่มีตรงขนาด
Hah? Mau kita bilang apa dulu? Nanti di panggil no.
เลย
จากมันเอาอีเจ็ดจีน ว่ามันเที่ยวดูทำไมดิ